แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาเปิดวาระประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดเพชรบุรีวันนี้กันนะคะ แรงงานแจ้งความคืบหน้าการกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทต่อวันทั่วประเทศ ตามนโยบายรัฐบาล พร้อมพิจารณาข้อเสนอพัฒนาจังหวัดภาคกลางตอนล่าง สอง นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมเช่นเคยนะคะ ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ โดยในวันนี้ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี จะเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ครั้งที่ สามทับหกเจ็ด หรือครม.สัญจร โดยมีวาระที่น่าสนใจของกระทรวงต่างๆ เสนอเข้ามาอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงโครงการพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่าง สอง ซึ่งก็จะมีเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สมุทรสงคราม สมุทรสาครกว่า สิบหก โครงการ วงเงินกว่า ห้าร้อยสิบสี่จุดสาม ล้านบาทนะคะ วาระที่สำคัญซึ่งเสนอเข้ามาเป็นวาระเพื่อพิจารณานะคะ เริ่มกันที่กระทรวงคมนาคมเสนอขออนุมัติเพิ่มวงเงิน และขยายระยะเวลาก่อนหนี้ผูกพันข้ามปีงบประมาณ โครงการก่อสร้างสะพานข้ามทางรถไฟ จุดตัดทางรถไฟกับถนนสายพบ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ แยกทลสี่ บ้านหนองโรง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี หนึ่งแห่งของกรมทางหลวงชนบท กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอขอความเห็นชอบและอนุมัติ ให้ลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แห่งราชอาณาจักรไทยกับกระทรวงสิ่งแวดล้อม น้ำและการเกษตรแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย ว่าด้วยความร่วมมือด้านการเกษตร กระทรวงการต่างประเทศเสนอการจัดทำบันทึกความเข้าใจ ระหว่างกระทรวงการต่างประเทศแห่งราชอาณาจักรไทย กับกระทรวงการต่างประเทศและกิจการยุโรปแห่งสาธารณรัฐโครเอเชีย ว่าด้วยการหารือทางการเมืองนะคะ กระทรวงการต่างประเทศเสนอการเป็นประธานกรอบความร่วมมือเอเชียของประเทศไทยและการเป็นเจ้าภาพ จัดการประชุมระดับรัฐมนตรีกรอบความช่วยเหลือเอเชียในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงสาธารณสุขเสนอขอความเห็นชอบ ต่อร่างเอกสารข้อเสนอแนะอาเซียน ว่าด้วยการให้บริการสุขภาพที่มีคุณภาพนะคะ Asian Recommendation on Quality Healthy Care กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เสนอขอความเห็นชอบ ต่อร่างแถลงการรัฐมนตรีเอเปกด้านสตรี และเศรษฐกิจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูวาระเพื่อทราบนะคะ กระทรวงแรงงานเตรียมเสนอ รายงานความคืบหน้าการกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ สี่ร้อย บาท เท่ากันทั่วประเทศ สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือสกพอ เสนอผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก เกี่ยวกับการตรวจลงราประเภทคนอยู่ชั่วคราวเป็นกรณีพิเศษ หรือ อี อี ซี Visa แนวทางการให้สิทธิประโยชน์สำหรับผู้ประกอบกิจการ ในการส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษ และการพัฒนาเขตส่งเสริมอุตสาหกรรมและนวัตกรรมดิจิทัล หรือ อี อี ซี ดี นะคะ และสำหรับกำหนดการนายกรัฐมนตรีวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มที่เวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาที นายกรัฐมนตรีเยี่ยมชมนิทรรศการ ณ บริเวณอาคารสุเมธตันติเวชกุล ชั้นสอง มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ตำบลนาวุ้ง อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี เก้านาฬิกาห้าสิบนาที นายกรัฐมนตรี ถ่ายภาพร่วมกับคณะรัฐมนตรี ผู้ว่าราชการกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่าง ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร และผู้แทนภาครัฐ สิบนาฬิกานายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุม คณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ครั้งที่ สามทับหกเจ็ด ฐานเศรษฐกิจสีเขียวและการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ณ ห้องประชุมพนอมแก้วกำเนิดชั้นสอง อาคารสุเมธตันติเวชกุล มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ตำบลนาวุ้ง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนายกรัฐมนตรีแถลงข่าวภายหลังจบการประชุมคณะรัฐมนตรี ณ บริเวณหน้าห้องประชุมพนอมแก้วกำเนิดชั้นสอง อาคารสุเมธตันติเวชกุล มหาวิทยาลัย ราชภัฏเพชรบุรี จากนั้นนะคะ คณะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรี ณ ศูนย์สื่อมวลชน ชั้นหนึ่ง อาคารสุเมธตันติเวชกุล มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี และเวลา สิบสามนาฬิกานายกรัฐมนตรี เยี่ยมชมโครงการตัวอย่างด้านเกษตรและรวบรวมพันธุ์พืชเศรษฐกิจ ณ โครงการช่างหัวมัน ตามพระราชดำริ ตำบลเขากระปุก อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี นี่คือวาระครม.สัญจรเพชรบุรีวันนี้ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ